แต่เรานั่งพักก่อน เดี๋ยวนั่งนั่งดูกันนะทุกคนเพราะว่า
เหนื่อยมาก
มันน้องจะนอนอยู่นะ
มันน้องยังไม่ตื่นนะทุกคน อย่างน้องก็ยังไม่รู้ว่าเราเดิน หาน้องนะ
ใครวะ
หรือว่าพี่น้องวะ
ไม่รู้อ่ะ
อย่างน้องก็อยู่ในป่าด้วยดู แต่ยังดีนะทุกคนที่น้ำแบบ มาทำบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ
ใช่มีกระต๊อบให้อยู่ด้วยนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวจะพาน้องลงไปอยู่ในกระต๊อบกันเลยนะทั้งสองคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับช่องวัชพาหลอนนะครับก็นะครับผมในวันนี้นะจะมาหาน้องมนุษย์ป่านะครับผมทุกคนเพื่อนนันชวนผมมานะคือตอนนี้คือเดินมาไกลมากๆนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ตรงป่าแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าต่อนะเพราะว่า เราต้องเดินทางไปไกลนะเพื่อนนันเพราะว่าเราเดินมาไกลต้องเหนื่อยแล้วก็ต้องพักนะครับผมพอตอนนี้น้องมนุษย์ป่าจะแบบกลับบ้านยังใช่ไหมจะกลับไปหาพ่อแม่ยังนะไม่รู้ว่าเขามีบ้านหรือเปล่า
ใช่ครับผม ใช่
ว่าตามหาพ่อแม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่าเห็นแล้วแบบ น่าสงสารอยู่นะเพราะว่าน้องเขาตัวเล็กอยู่ก็ ไม่ใช่แบบพวกน้องทาสานใช่ไหมแบบ
ใช่
ที่แบบ อันนั้นยังพอแบบหากินได้ใช่ไหมแต่น้องนี่คือตัวเล็กมากนะไม่รู้ว่าหากินได้เปล่าน่าจะไม่ได้หรอกนะเพราะตัวแบบยัง เล็กอยู่นะตัวยังน้อยอยู่นะครับผมแต่น้องทาซานก็เริ่มตัวแบบตัวใหญ่เริ่มเข้าแบบเป็นนี้แล้วทุกคนรู้เรื่องแล้วก็พูดได้เลยนะแต่ตอนเนี้ย มนุษย์ป่าตัวเนี้ยนะน้องมนุษย์ป่าตัวนี้ก็แบบ คนนี้ก็แบบเอ้ยพี่แฟรงค์ตั้งชื่อให้น้องธรรมชาติใช่ป่ะ ทุกคนชื่อมันได้ป่ะทุกคนชื่ออย่างได้เลยนะครับผมเอางี้ทุกคนถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ว่าเดี๋ยวเราไปหาน้องธรรมชาติกันครับผมไป
นี่ก็ถึงประมาณ เที่ยงเที่ยงนะทุกคนผมเพิ่งถึงมาที่นะ
ก็นะครับพี่ๆตอนนี้นะอยู่ไร่ชาวบ้านแล้วนะทุกคนคือตอนเนี้ยเพื่อนนั้นพาผมมาหาเหมือนเดิมนะ
วันนี้ก็ร้อนมาก นี่นะ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมากับเพื่อนเราสองคนนะครับผม
น้อง น้อง น้องคนป่านะครับผม
วันนี้ก็เราก็ จะมาหาน้องคนป่านะทุกคน
ใช่
ก็จะมาเยี่ยมน้องคนป่านะก็ในคลิปแล้วที่พี่พี เอฟ ซี ขอให้ผม มาดูน้องดูแลน้อง หน่อยผมก็แบบ ได้ทำตามคำขอไปพี่นะผมก็จะเดินไปหาน้องคนป่านะไม่รู้ว่าจะเจอน้องคนป่าหรือเปล่านะทุกคนก็ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าน้องคนป่าอาจจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่น้องเราก็เป็นไปได้นะ
อืมแต่น้องคนป่าเป็นตัวยังตัวน้อยๆอยู่เลยนะครับผมทุกคน
ไม่รู้ว่า แต่น้องคนป่ายังตัวเล็กอยู่ทุกคนผมก็ไม่สามารถดูแลน้องได้นะเพราะน้อง
เขาอาจจะมีพ่อมีแม่อยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าไม่แน่ทุกคน
ใช่ อาจจะมีพ่อมีแม่อยู่นะทุกคน น้องคนป่าอาจจะมีพ่อมีแม่
ทำไมถึงเข้าลงมาตรงนี้ได้ไงทุกคน
ใช่ บางทีเราก็เห็นใจน้องนะที่น้องลงมาแล้วก็มาขอความช่วยเหลือเราก็ต้องช่วยเหลือน้องแต่ไม่รู้ว่าพ่อแม่น้องอ่ะได้ตามหาน้องพบเจออย่างนะก็วันนี้ก็จะมาดูน้องนะว่า
ใช่ ใช่
น้องอ่ะ ได้กลับไปอยู่กับพ่อแม่หรือเปล่าหรือน้องยังอยู่ที่เดิม อาจเป็นไปได้นะทุกคนว่าพ่อแม่น้องอาจจะตามหาน้องนะ แต่ไม่รู้ว่าจะเจอน้องยังนะ แล้ววันเนี้ยผมก็เลยแบบ ต้องเดินทางมากับเพื่อนวันนะเพราะว่า
ใช่นะครับ
เพื่อวันเนี้ยผม อาจจะมาหาน้องแล้วก็จะไปตามหาพ่อแม่น้องเลยต้องชวนเพื่อนวัดมาเป็นเพื่อนนะ เพื่อวันเนี้ยผมกับเพื่อนวัดอ่ะ
อาจจะได้ช่วยกันตามหานะครับผม
ใช่จะได้ช่วยตามหาพ่อแม่น้องคนป่านะ น้องก็ชื่อน้องธรรมชาตินะทุกคน มีใครเป็นตั้งชื่อนะใช่ปะ
ใช่ ตอนนี้ทุกคน
นี่นะตอนนี้เราก็เดินมาขึ้นแล้ว
มันก็ตอบว่า อุ้ย ตอนนี้คือแบบ น้ำไหลเป็นธรรมชาติมากนะครับ
วันนี้มันร้อนมากเลยนะทุกคน นี่นะตอนนี้มันแดดแรงมากเลย
เดี๋ยวเราจะพักอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งนะทุกคน
ใช่
เพราะว่าตอนนี้เดินทางมาเหนื่อยมากนะครับพี่ๆ เดินทางมาเหนื่อยมาก เฮ้ย
นี่นะ นี่ว่า
เฮ้ย น้องคนบ้ามากินตรงนี้หรือเปล่าวะ ใช่ป่ะ
อืม
น่าจะเป็นลุงเขาทำให้กินหรือเปล่า
นี่นะก็คือ ไม่รู้ว่าน้าผมได้ดูแลน้องคนป่าหรือเปล่านะ ผมว่าน้องคนป่าน่าจะทานข้าวตรงนี้นะทุกคนนี้นะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะเดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้ก่อนสักพักหนึ่งนะ
ใช่ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็
ไป
เดี๋ยวเราจะนั่งพักสักพักหนึ่งนะทุกคนพอเพิ่งเดินทางมาถึง เหนื่อยๆอยู่ใช่ไหมเพื่อนวัด
ใช่เหนื่อยมาก
เราก็เพิ่งเดินทางมาถึงเดี๋ยวงี้ทุกคน
เราจะพักนี้ก่อนนะ มีร่มดีเดี๋ยวเรา
เดี๋ยว เราจะค่อยเดินทางไปหาน้องคนป่านะเดี๋ยวตอนนี้เราจะนั่งพักตรงนี้กันก่อนนะ
ผมขออนุญาตพักก่อน เราอยู่ตรงลำธารเดี๋ยวเราจะกินน้ำด้วยทุกคน
เพื่อเราจะนั่งทานทำน้ำ
ใช่
ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะครับผม
ทุกคนเขาต้มน้ำไว้นะน่าจะต้มให้น้องคุณป่าบ่ะลุงเขาไม่แน่ใจนะเพื่อนนั้น
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดูอีกทีนะตอนนี้ผมขออนุญาตพักก่อนนะครับผม
ใช่เดี๋ยวเราพัก
ก็นะครับพี่ ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับเราพักเสร็จแล้ว ผมก็ได้อยู่กับเพื่อนนั้นนะตอนนี้จะเดินขึ้นไปไม่รู้จะเจอป่ะ พอเราพักเรียบร้อยแล้วนะทุกคน โอ้โหคน
นี่นะกระต๊อบนะทุกคน
ใช่ที่ไปเจอน้องคุณป่านะในกระต๊อบนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่า
มะพร้าวก็เริ่มโตแล้วนะทุกคน
ไม่รู้ว่าน้องไปไหนน้องอาจจะไปเที่ยวเล่นหรือเปล่า
น้องอาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เพราะน้อง น้องก็ยังดีไปเดี๋ยวไปดูข้างบนเดี๋ยวทุกคนเพราะว่า เพราะว่าน้องอะ เป็นวัยกำลังที่แบบโหดื้อมาก
อีกอย่างน้องก็ยังเด็กนะประมาณนะ
อืม คนตรงนี้ธรรมชาติมากนะครับผม
ดูดูสวยมากเลย ไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันต่อนะ
ไป นี่นะครับผมทางนะที่เราจะ เดินไป คือ ผมขนาดผมเพิ่งพักเสร็จผมก็เหนื่อยนะเพราะว่า เดินขึ้นเขานี่ไม่ใช่เดินแบบลูกสองลูกนะ แล้วมาไกลด้วยฝั่งพม่า
ไม่รู้ว่าน้องจะอยู่หรือเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยน้องเป็นไรวะเฮ้ยนั่น เฮ้ย โทษครับ มันเจอน้องแล้วนะ
น้องจะนอนอยู่หรือเปล่า
โอ้ขึ้นยาก น้องนอนอยู่เหรอ
น่าจะ น้องคนป่าจะนอนด้วยกางเกงตัวนี้ก็ผมก็ได้เอามาให้น้องเองนะทุกคน พอเห็นน้องใส่แต่ใบไม้นะ
แต่เรานั่งพักก่อน เดี๋ยวนั่งนั่งดูกันนะทุกคนเพราะว่า มันน้องจะนอนอยู่นะ
มันน้องยังไม่ตื่นนะทุกคน อย่างน้องก็ยังไม่รู้ว่าเราเดิน หาน้องนะ
แดดหูบแล้วนะทุกคนดู ดูธรรมชาติทุกคน
ลองไปปลุกน้องไหมครับ
เดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งกัน
มันน้องจะผอมมากเลยนะ มันไม่ได้กินอะไรมาเลย
คนดู น้องแบบ นอนตรงโขดหินเลยนะ
รู้ว่าน้องนอนได้ไงนะทุกคน
ตรงนี้แบบเงียบนะเงียบมากเลยได้ยินแต่เสียงน้ำไหล
เงียบดิ ตอนนี้แดดก็เริ่มมาแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจะตื่นตอนไหนนะ ไม่อยากจะกวนน้องเลยทุกคน อย่างน้องก็
ใช่อยากให้ตื่นเองมากกว่า มันน้องจะเริ่มรู้สึกตัวนิดหน่อยนะทุกคน
ไปพงนอนเถอะ
ไปปลุกปลุกเลย
น้องกันบ้า น้องกันบ้า
เฮ้ย น้องตื่นแล้ว
เออกูดา มันน้องจะเดือนะทุกคน มามาแล้ว
อ๋อนอนนอนนอน
อ๋อน้องบอกนอนนะ นอนมีวิลี นอนมีวิลี
โอ้ยกินข้าวเสร็จแล้วนอนมีไปแล้ว
เดี๋ยวรอมีเลือดตาหลา
อ๋อเขาบอกว่าเขา กินกับลุง
น้องคนบาวอไปกินข้าวกับน้ามานะทุกคน
ลุงก็ใจดีนะนะใจดีนะทุกคน
อืม เดี๋ยวนู้นเดือดเหรอ ฮะ เขาบอกเขาอยู่กับใครวะ
เฮ้ยเขาบอกเขาอยู่กับใครวะทุกคน
นู้นโดนมาตายแล้ว
อยู่พ่อแม่เปล่า
เฮ้ยในเลยไปวะ
เฮ้ยทุกคนครับ เหมือน เหมือนน้อง ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
น้องเรียกไปแล้ว
ไป ด่วน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วว่ามาจากแค่โหลตอบไปเนี่ยเฮ้ยทุกคน ใครวะ
หรือว่าพี่น้องวะ
ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเหมือนเขามีกางเกงด้วยว่ะเพราะนั้นเนี่ยกางเกงที่ให้มนุษย์ป่าไม่ใช่เหรอ ให้น้องมนุษย์ป่าเฮ้ย
ใช่
เหมือนเขาจะแบ่งให้ใส่นะทุกคน เฮ้ยตัวนี้ดูเริ่มแบบโตอยู่นะ
เป็นพี่ชายหรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ ลองถามดูดิพี่นันเอ้ยเพื่อนนัน ลองถามดูดิว่าใช่พี่ป่ะ
เดี๋ยวจะจอ
หรือเป็นน้องวะ
มีอะไรจะจอเหรอ อ๋อพี่ชายเขาเหรอ อ๋อทุกคน ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าน้องคนป่ามีพี่ชายด้วยทุกคน ผมจะเชื่อเหรอ ไปฝากกล้อง
พอนะครับพี่พี่
ฝากกล้องเนี่ย ฝากกล้องเนี่ย ดีเถอะ
เฮ้ย เหมือนพี่เอ้ยเพื่อนนัน เฮ้ย น้องพากันไหมเหมือน เหมือนพี่พี่น้องคนป่าดูนะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยทุกคน เมื่อกี้ พี่น้องคนป่าดุมากนะทุกคนเมื่อกี้ เหมือนน้องคนป่าจะห้ามนะเจรจานะทุกคน เหมือนแบบจะไม่ให้ทำร้ายนะ โอเคค่อยๆมาคุยกันดีๆนะ โทษนะครับพี่ๆ ตอนนี้นะ เนยจอแซ่ เฮ้ยทุกคนพี่เขานะ พี่น้องคนป่านะ เออชินชินโนโรตัวพี่นี้แหละ เอ้ย ขอนะครับพี่พี่ คือตอนนี้มีพี่น้อง อืมมันเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เอาพี่พี่
นี่นะทุกคน สงสารน้องมากเลยนะ
จริงดูแล้วสงสารมากเลยทุกคน
เดี๋ยวจะจอบิวลี
เนอะ
เดี๋ยวจอบิวลี น้องบอกว่า บอกว่า พี่น้องกินข้าวเสร็จแล้วนะ สงสารน้องทั้งสองคนมากเลยนะ อีกอย่างน้องก็อยู่ในป่าด้วยดู แต่ยังดีนะทุกคนที่น้ำแบบ มาทำบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้นะ
ใช่มีกระต๊อบให้อยู่ด้วยนะทุกคน
ใช่ เดี๋ยวจะพาน้องลงไปอยู่ในกระต๊อบกันเลยนะทั้งสองคนเลยนะ ในรู้แล้วเลือตะพลักก็ อย่าดูเร็วก็ทุกคนในจอเร็วที่เยอะ
ไป เอานะ เดี๋ยวเราจะไปตรงกระต๊อบกันนะ เราจะไป นั่งคุยนั่งรู้จักกันนะ
ใช่
ทำความรู้จัก
เดี๋ยว ทำความรู้จักกับ
กับน้องคนป่าแล้วก็พี่
น้องคนป่าด้วย
น้องคนป่านะทุกคน
เดี๋ยวมา
คนดูเหมือน น้องคนป่าจะเรียกไปนะ เดี๋ยวพี่เขาตัวโตอยู่นะทุกคนก็ไม่ได้ห่างกันเยอะนะ
ไปครับ เดี๋ยวพาน้องลงมานั่งคุยในกระต๊อบกันเลย น้องอันตรายมากเลยทุกคน
เฮ้ยไม่คิดว่าจะแบบ มาเจอนี่แบบนี้เลยทุกคน
ใช่ไม่คิดว่าจะเจอพี่น้องเป็นแบบนี้
ตอนแรกก็นึกว่าจะนึกว่าพ่อแม่ส่วน
ใช่คิดว่าพ่อแม่น้องไม่อยู่นะ
เป็นพี่ชายน้องนะ
คิดว่าไม่มีพวกพี่น้องนะ แต่ที่ไหนได้นะทุกคน
ใช่
น้องยังมีพี่นะทุกคน แต่ว่าน้อง
ใช่
ไม่ยอมมาอยู่ในกระต๊อบนะ ว่าดิทุกคน น้องยังมีพี่ชายนะคอยดูแลอยู่นะ
เฮ้ยเก็บมีดได้ยายเขาจับมีดทุกคนเดียว มีดนี่มันมันอันตรายมันคม ก็นะครับพี่ๆนี่นะ เดี๋ยวจะตั้งตั้งกล้อง
ดูน้องทั้งสองคนน่าสงสารมากเลยทุกคน เดี๋ยวกดในจอยเอลพีอ๋อพี่ยาก็ ผมบอกน้องคนป่าว่าให้พาพี่ชายน้องอ่ะมาอยู่ตรงนี้ไม่ต้องพาเขาไปอยู่ในป่าแล้ว กลัวว่าจะเกิดอันตรายนะทุกคน
ใช่อยู่ในป่าอันตรายนะ
และช่วงนี้ก็โจรป่าก็ออกอาละวาดด้วยทุกคน
ใช่
ก็ต้องให้น้องทั้งสองคนระวังตัวด้วยอาจจะโดนโจรป่าลักพาตัวไปก็ได้นะ เพราะว่าน้องคนป่าก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอีกอย่างน้องก็ยังเด็กทั้งสองคนเลยทุกคน
ใช่น้องยังเด็กอยู่นะ
น้องก็มีท่าทีโซนๆอยู่นะพอน้องก็ กำลังไว้แบบกำลังโตใช่ไหม
ใช่
กำลังโตแบบ เด็กเพิ่งโตครับผม นี่มีตาวินแล้วมีเลอะ ตาพลาอ๋อ ทุกคนผมก็ได้บอกว่าน้องฮอตบาว่าถ้าหิวหิวข้าวอ่ะให้น้องไปไปกินบ้านนาได้เลยเพราะน้าอนุญาตให้น้อง ไปกินนะทุกคนผมก็ได้ ซื้อข้าวสารมาให้น้อง เก็บไว้ในบ้านน้าแล้วทุกคนก็ให้น้องไปทานข้าวได้เลยนะ ถ้าน้องหิวเมื่อไหร่ก็น้องก็สามารถไปกินได้เลยนะทุกคน ผมก็ได้ซื้อมาม่ามาให้น้องไปละ ก็ข้าวสารแล้วก็บักกระป๋องนะ แล้วก็ไข่ด้วย ได้ซื้อมาเตรียมมาให้น้องนะทุกคนเอาไปฝากบ้านน้านะจะได้น้องอ่ะหิวเมื่อไหร่จะได้ไป หากินบ้านน้าสะดวกสะดวกนะจะได้ไม่ต้องไปหา แบบของกินในป่านะกลัวว่าสัตว์ป่าอาจจะทำร้ายน้อง ทั้งสองคนก็เป็นไปได้นะเพราะว่าน้องก็ยังเล็กอยู่ยังทำอะไรไม่ค่อยเป็นนะทุกคน อีกอย่างก็น้องก็ แบบยังไงอะทุกคน ก็สงสารอะทุกคน แล้วก็ทางที่จะช่วยได้นะ
ใช่
เราก็จะช่วยน้องนะทุกคน
น้องก็ยังเด็กอยู่นะทุกคน
ใช่เสื้อ อีกอย่างก็เสื้อผ้านะทุกคน ที่ใคร ใครสงสารน้องก็สามารถส่งเสื้อผ้ามาให้น้อง ใส่กันได้นะทุกคนหรือว่าส่ง เป็นพวกมาม่าใช่ไหมพี่วัดมาม่าปลากระป๋องสามารถส่งมาให้น้องได้กินได้นะทุกคน ก็ ผมก็เอ็นดูน้องทั้งสองคนมากเลยนะอยากว่าน้องก็ยังเล็กอยู่ ยังทำงานไม่ได้ทุกคนถ้าอันน้องโตก็ผมก็สามารถจะพาน้องทั้งสองคนอ่ะอาจจะไปทำงานในเมืองก็ได้ทุกคน อาจจะให้น้องแบบ
เดี๋ยวเราต้องสอนน้องพูด
ใช้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่านี้นะก็อยากให้น้อง โตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะทุกคน ก็อยากจะอยากจะให้น้องทั้งสองคนโตมาแล้วก็ แบบ ให้พวกเราเป็นแบบตัวอย่างแบบพวกเราใช่ไหมเพื่อนได้มีงานทำแบบนี้ทุกคน
ใช่
ก็วันๆน้องก็ แบบไม่ได้ไปไหนนะก็อยู่ในป่าทุกคนก็หา
ใช่
หากินตามป่าเล่นน้ำก็ยังดีนะที่ยังมีพี่ชายคอยดูแลนะทุกคน
ดูทุกคน
ก็ผมก็
น้อง มันจะหลับไปสองคนแล้วนะ
อุ่นใจนะทุกคนเหมือนน้องจะหลับไปแล้วนะทุกคนตอนนี้ น้องก็น่าสงสารมากเลยนะทุกคน
ใช่ แล้วก็ดูอยู่สักพักก่อนทุกคนเพราะว่า ก็ปล่อยน้องนอนเลยนะ
ใช่
ก็ไม่อยากรบกวนน้อง
ไม่อยากกดน้องเท่าไหร่เหมือนน้องก็แบบ จะเหนื่อยกับการเล่นสุดทนมานะทุกคน
ใช่ ก็ปีนต้นไม้นะทุกคน
ใช่
ก็ไม่คิดว่า น้องแบบ จะเซอร์ไพรส์ ที่ไหนได้ทุกคน
ใช่ แน่ได้น้องว่าน้องยังมีพี่นะทุกคน
ใช่ดีนะที่ยังมี พี่นะทุกคนคอยดูแลกันได้อยู่นะครับผม
ใช่ยังคอยดูแลกัน
แต่ก็ยังไงก็ต้องระวังตัวนะ เพราะว่ามันโจรป่าเนี่ยทุกคนไม่เว้นนะทุกคนถ้าเจอใครในป่านี่ไม่เว้นนะ
ใช่มันสามารถจับคนอะเอาแบบไปขอทานก็ได้นะใช่ไหมเพื่อนเอาไปในเมืองแบบนี้
ใช่ ถึงเนี่ยโจรป่าก็ระบาดหนักมากทุกคน ต้องระวังไว้เลย โจรป่าอย่างแรก
อีกอย่างก็เราก็ไม่ค่อยว่างแบบมาดูแลน้องสักเท่าไหร่
ใช่
ก็ยังดีนะที่มีน้าฝั่งพม่าช่วยดูแลนะทุกคนก็อีกอย่างก็น้องก็ยังมีพี่ชายคอยดูแลนะทุกคนผมก็ให้สบายใจ ขึ้นมากเลยทุกคน เพราะบางทีนะทุกคนผมก็แบบไม่ค่อยว่าง มาฟังพม่าสักเท่าไหร่หรอกทุกคน อีกอย่างก็วันนี้ผมก็เลยว่างก็ชวนเพื่อนวัดมาเป็นเพื่อนอีกอย่างก็เราก็ต้องเดินทาง มาไกลมากทุกคนแล้วก็แบบ
ใช่
เหนื่อยกันสุดๆเลยทุกคนแบบเพลียกันสุดๆมาถึงก็แบบ เหนื่อยอะทุกคนบอกไม่ถูกอะทุกคนเราก็อยากจะพักผ่อนนะทุกคนแต่ เราก็ต้องแบบ ยังมีคลิปให้พี่ๆได้ดูอะใช่ไหมเพื่อนวัด
ใช่ก็ยังดีนะที่มาเจอ
ก็ยังดีนะทุกคนที่ยังมีพี่ชายน้องคอยดูแลผมก็อุ่นใจมากนะตอนเนี้ยผมก็จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงน้องสักเท่าไหร่นะทุกคนแต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนเดี๋ยว
พี่ น้องคนป่า
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าหนาวนะทุกคนก็จะหาเสื้อแขนยาวมาให้น้องได้สวมใส่ทั้งสองคนนะแล้วก็เสื้อกันหนาวนะทุกคนผมก็ได้เอามาให้น้องหลายรอบแล้วทุกคนเอาพวกเสื้อผ้ามาให้น้องได้ใส่นะทุกคน
บอกเลยนะทุกคน
ก็สงสารน้องนะทุกคนแรกๆผมเจอแบบ
คราวหน้าหนาวหนาวมาก
ไม่มีแบบ แม้แต่เสื้อผ้าชิ้นเดียวนะน้องก็ต้องใส่แบบพวกใบไม้ปิด แบบ ร่างกายเอาอะทุกคนผมก็แบบ จากวันนั้นผมก็แบบ เอาเสื้อผ้ามาให้น้องสวมใส่ น้องก็แบบดีใจแล้วก็เริ่มสนิทกับพวกผมมากขึ้นนะทุกคน จากวันนั้นก็น้องก็แบบ แบบผมก็ได้ทำความรู้จักกับน้องน้องก็ แบบ จะชอบผมด้วยนะทุกคนแบบดีใจที่ผมได้มาหาน้องนะ น้องก็ออกมาให้ผมเห็นตลอดเลยทุกคนแต่บางทีผมก็มาแบบน้องก็อยู่ในป่านะผมก็ไม่อยากจะไปหาน้องสักเท่าไหร่ บางทีก็ อาจจะอาจพ่อแม่น้องก็จะอยู่แถวๆบริเวณนี้ใช่ไหมเพื่อน
ใช่
อาจพบ พ่อแม่เขาอาจจะดูแลน้องไม่ได้อาจจะดูแลห่างไกลนะทุกคนแบบจะคอยแอบดูเรา ว่าเราทำอะไรก็น้องดูแลน้องดีหรือเปล่าอาจจะเป็นไปได้นะว่าพ่อแม่น้องอาจจะ
ใช่
คอยแอบซุ่มดูเราอยู่ก็ได้นะใช่ไหมเพื่อนวัด
ใช่
หรือว่าพ่อแม่น้องอาจจะดูแลน้อง น้องไม่ได้นะเราก็แบบไม่เป็นไรนะทุกคนเราก็สามารถดูแลน้องได้นะทุกคน
ใช่เขาเขาก็น่าจะหากิน
แต่เราก็ ยังยังพอมีพวกข้าวให้น้องกินนะแต่ไม่รู้ว่าน้องก็ได้อยู่กับพ่อแม่จะได้กินข้าวหรือเปล่าผมก็ยังไม่แน่ใจนะอาจจะได้กินแต่พวกผลไม้ของป่าหรือพวก สัตว์ป่าใช่ไหมเพื่อนบอส
ใช่
พ่อแม่น้องจะหาให้น้องได้กินแบบพวก พวกแบบนี้นะแต่อยู่กับผมก็ผมก็จะให้น้องกินอีกแบบนึงนะกินอาหารแบบ ในเมืองนะทุกคนแบบมาม่าแบบนี้น้องอาจจะไม่เคยกินพวกมาม่าแบบข้าวก็อาจน้องอาจจะไม่เคยทานข้าวนะทุกคนก็จะให้น้องได้กินข้าวไปเลยนะทุกคน ก็พวกปลากระป๋องน้องก็ไม่เคยกินนะผมก็ได้เอามาให้น้องครั้งหนึ่งน้องก็แบบดีใจมากเลยได้ได้กินสิ่งพวกนี้นะ
ใช่เดี๋ยวถ้าว่างๆเดี๋ยวเราเอาหม้อเนี่ยมาต้มมาม่าให้มากินเลย
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะ มาทำกับข้าวให้น้องได้กินกันเลยนะเดี๋ยวเราจะ
ใช่
เตรียมหม้อหม้อแล้วก็ ข้าวสารแล้วก็มาม่านะเอามาให้น้องได้กินนะทุกคนก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ผมว่าก็ เดี๋ยวผมจะขอไป นอนพักผ่อนก่อนนะผมกับเพื่อนมาก็เพิ่งเดินทางมาถึง
ใช่ เราก็จะกลับไปนอนตรงต้นทางแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะกลับไปนอนพักผ่อนก่อนนี่ก็
เดี๋ยวตอนเนี้ย คือบรรยากาศน่านอนแล้วผมไม่
ใช่เราก็เพิ่งเดินทางมาถึง
มาเหนื่อยๆก็ไม่ง่วงนอนจัดเลย
ใช่
เดี๋ยวให้คนป่าน้องคนป่าสองคนก็หลับไปก่อนนะใช่ให้พักผ่อน
ก็ให้น้อง ได้นอนพักผ่อนก่อนใช่ไหมเพื่อน เดี๋ยวตอนนี้เรากลับไปนอนพักผ่อนกันดีกว่าไหม
เดี๋ยวค่อยมาเยี่ยมใหม่ ใช่เดี๋ยวเราจะมาหาใหม่นะทุกคน
เพราะอย่างเราก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกับเหนื่อยจากการเดินทางมาถึง
การเดินทางใช่
เดี๋ยวเรารีบไปพักผ่อนก่อน
ไป เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันนะทุกคน
เดี๋ยวให้น้องพักผ่อนเดี๋ยวเราค่อยมาหาน้องอีกที
ใช่ทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะเพราะว่า
สำหรับคลิปก็ก็จะมีเพียงแค่นี้นะทุกคนก็ถ้าชอบผมก็
น้องเองก็ ยังเด็กอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเธอแบบว่างๆเดี๋ยวถ้าน้องแบบเนี้ยพนันก็ได้บอกแล้วให้ไปกินข้าวบ้านนานะทุกคน
พยายาม ทำคลิปก่อน พยายามแล้ว กันนี้
เดี๋ยวงี้เดี๋ยวให้ไว้เจอกันคลิปใหม่ดีกว่าทุกคน
การสวัสดีมากนะครับผมก็สำหรับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ
คลิปที่ผมนะ ก็สวัสดีครับผม
เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากลับก่อนครับผมสวัสดีครับ